ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีระชัย เจริญรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาดู อุปสรรคของทีมงานรถดั้มกันหน่อยครับ เนื่องจากฝนตกมาเมื่อกี้นะครับ เอามาเททำทางก่อนนะครับผม จะดันเมื่อกี้เห็น ไปดันรถดั้มก่อน เดี๋ยวรถไถมาดันนะครับ อยู่ดำจอไปมันดัน ดำจอ อยู่จะ อยู่ดำจอติ๊กเนี่ย เออ ไป จบ เลิกติ๊กเด็ดเลิกติ๊กเด็ด ไป ปล่อยคาดไปสิล่ะ ไปไปไป ถอยถอยถอย นี่ปาดได้นี่เจ๋งเลยนี่ มาดู ไม่กล้ากันหน่อยครับ ว่าจะถอยมาถึงหรือเปล่า นี่ชิดขวาชิดขวา ถ่ายเลยถ่ายเลย รถแรงเนาะธรรมดา
นี่อยู่บ้านมาแค่นะอยู่บ้านเราที่ไหนเลยนี่อยู่ไทยทับเลย นี่เราที่ไหนเลยที่บ้าน
เย็บเย็บเย็บ ลื่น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  ไปให้สุดเลยนั่น เอา ยาวยาวยาว มาเลยมาเลย เดี๋ยวมุกใช่ไหม เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม ป้าป้าน้ำป้าป้า อีกอีก แจ๋ว เครื่องสไลด์เนี่ยร้อยเก้าห้าหรือเปล่า เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับของทีมงานรถดำครับคือ ถนนมันลื่นนะครับเนื่องจากฝนตกเมื่อเช้า โอ้มาอีกแล้วครับอีกคันหนึ่งแล้ว เย็บเย็บ เลื่อนแล้วว่ะเกียร์ไทยเกียร์ เลยมาเลยมาเลย ไอ้ทอยเกียร์ไอ้ ทอยเกียร์ซ้ำหมด เด็ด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  ได้เดินกระบะเน่าหนู โอ้ย
ไม่ผมจะเอาขึ้นใหม่เนี่ยเอาแมคโครมาล้วงล้วงมันลึกกว่านี้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วแมคโครขึ้นมาเจาะร่องมันลึกอ่ะ
เอาเอาไมโครล้วงขึ้นใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวเวลานั้นรถเหยียบมันจะได้ไม่แตก
ครับ
เพราะตอนนี้มันแตกอยู่เดี๋ยวจะรอต่อเดี๋ยวแมคโครมา
ครับครับครับ
ให้มันลึกกว่านี้
เดี๋ยวบอกเขาให้ครับ
เออปล่อยมาเลยเอาให้เสร็จไปก่อนแล้วเดี๋ยวแมคโครมาทำร่องใหม่ ให้มันลึก
รถรถไทยเจ้าสองรมเลยกับบ้านเจ้าเตากรีกรมเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับรถนี้รถไถ เป็น เอาไว้สำหรับ ไถนานะครับ แต่ถ้าเอา มาดันดิน เหนียวแบบนี้ก็ทรมานรถเหมือนกันนะครับ ส่วนมากรุ่นนี้เอา เอาไว้ดันดินอ่ะเอาไว้ไถนาด้วย แต่ไม่ใช่ดินแบบนี้นะเวลาดัน ถ้าเป็นดินทรายนี่สุดยอดนะครับ ตอนนี้กำลังทำ ทางลงนะครับไปเอาดินฝั่งนู้นน่ะ กลางหนองเลยก็ว่าได้นะครับ ถึง ขี้ตมเยอะนะครับขี้เลนเยอะ ต้องปูทางไปเรื่อยๆนะครับ ไมโครก็ ถอยดินอยู่ นะครับ ครับมาดูเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด กันต่อครับ งานนี้เจอดินเหนียวนะครับ
ตอนนี้ อุ้มแมมไปไกลเลยนี่
อืม
น้อง แมมไว้
โอ้ เลื่อนเลื่อน
เออ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ